ถามกันมาเยอะมากว่าแบตเตอรี่ iPhone ยี่ห้อไหนดีที่สุด ในฐานะที่ผมเป็นช่างซ่อม iPhone นะครับ ถ้าไม่รวมแบตจากศูนย์ Apple แบต Dissing คือแบตที่ผมมั่นใจมากที่สุดครับ สวัสดีครับผม ผมช่าง A หรือแอดมิน A นะครับ เป็นช่างซ่อม iPhone แล้วก็เป็นแอดมินเพจ iPhoneiOsThailand ครับ แจ้งไว้ก่อนนะครับว่าผมไม่ใช่นักรีวิว จากประสบการณ์ที่ผมเป็นช่างซ่อม iPhone นะครับ ผมเปลี่ยนแบตให้ลูกค้าไปเยอะมาก แบต Dissing คือแบตที่เปลี่ยนไปแล้วลูกค้าประทับใจมากที่สุดนะครับ ที่ดีมากๆคือแบต Dissing มีแบตเพิ่มความจุ คือความจุแบตจะมากกว่าเดิมประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เราใช้งานได้ยาวนานขึ้นครับ อาชีพช่างเป็นอาชีพที่ได้สัมผัสและได้ทดสอบแบตเตอรี่ iPhone มากกว่าอาชีพอื่น ช่างซ่อมมือถือจะรู้ว่าอุปกรณ์ที่สำคัญที่สุดสำหรับมือถือก็คือแบตเตอรี่ ช่างทุกคนต้องเคยเจอประสบการณ์เครื่องรวนเพราะแบตไม่ดี เช่น ชาร์จไม่เข้า เครื่องค้างโลโก้ รีสตาร์ทเอง และอีกสารพัดปัญหาที่เกิดขึ้นจากแบตไม่ได้คุณภาพ จำเป็นมากๆครับที่ร้านจะต้องหาแบตคุณภาพดีมาไว้คอยให้บริการลูกค้า ยุคนี้การแข่งขันสูงมากครับ การสร้างความเชื่อมั่นให้ลูกค้าเป็นสิ่งสำคัญมากๆ ผมต้องการให้ลูกค้าประทับใจและกลับมาใช้บริการที่ร้านอีก จึงเลือกใช้แบตที่ผมมั่นใจว่าดีที่สุดก็คือแบต Dissing ครับ แบต Dissing ผลิตจากโรงงานได้มาตรฐานระดับโลก แบต Dissing มีเครื่องหมายมอกคือได้รับการรับรองมาตรฐานอุตสาหกรรมจากรัฐบาล นำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยอย่างถูกกฎหมาย และมีรับประกันคุณภาพให้ถึง หนึ่ง ปีเต็ม แบต Dissing มีระบบป้องกันแบตเตอรี่ระเบิด มี ไอ ซี ป้องกันการลัดวงจรและตัดไฟอัตโนมัติ บริษัทได้มีประกันภัยให้ผู้ใช้งานแบต Dissing ถึง สาม ล้านบาท เงื่อนไขการประกันภัยคือจะต้องเปลี่ยนแบตกับร้านตัวแทนของ Dissing เท่านั้นนะครับ ประกันจะไม่ครอบคลุมมีซื้อแบตไปเปลี่ยนเองครับผม เปลี่ยนแบตเองหากไม่ชำนาญเครื่องอาจเกิดความเสียหายนะครับ แนะนำให้ร้านตัวแทนของ Dissing ของเราเปลี่ยนให้ดีกว่านะครับผม ได้ประกัน หนึ่ง ปีแล้วก็ได้ประกันภัยอีก สาม ล้านบาทครับผม Dissing มีร้านตัวแทนกว่า หนึ่งร้อย จุดอยู่ทุกจังหวัดทั่วประเทศ ใกล้ที่ไหนเปลี่ยนที่นั่นได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ร้านตัวแทนไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ เพิ่มเติมในเรื่องของสุขภาพแบตนะครับ หลังจากเปลี่ยนแบต Dissing นะครับในรุ่น iPhone หก iPhone หก Plus iPhone หก เอส iPhone หก เอส Plus iPhone เจ็ด iPhone เจ็ด Plus iPhone แปด iPhone แปด Plus และ iPhone X จะเช็คสุขภาพแบตได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนในรุ่น iPhone เอ็กซ์ อาร์ iPhone เอ็กซ์ เอส iPhone เอ็กซ์ เอส Max iPhone สิบเอ็ด Series สิบสอง Series และ สิบสาม Series จะไม่แสดงสุขภาพแบตนะครับผม แต่ไม่ต้องกังวลนะครับ ไม่มีผลใดๆเกี่ยวกับการใช้งานเครื่องนะครับผม สามารถเช็คสุขภาพแบตได้ผ่านโปรแกรม สาม ยู ทู และท่านที่กังวลเรื่องสุขภาพแบตนะครับ อยากให้แสดงสุขภาพแบตก็แนะนำให้เปลี่ยนที่ศูนย์ Apple ครับผม สำหรับผมไม่แสดงสุขภาพแบตก็ดีเหมือนกันนะครับ ไม่ต้องมาคอยเช็ค ไม่ต้องมาคอยกังวล เห็นหลายท่านเปิดดูสุขภาพแบตทั้งวันนะครับ แล้วก็เครียด เครียดแล้วก็ดู ดูแล้วก็กลับมาเครียด จริงๆ สุขภาพแบตเขาจะลดลงตามระยะเวลาแล้วก็การใช้งานนะครับ แบต iPhone ทุกรุ่นทุกยี่ห้อจะมีอายุการใช้งานประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีนะครับ ขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละบุคคล อยากเปลี่ยนแบต iPhone อยากเปลี่ยนแบต iPad ผมแนะนำแบต Dissing นะครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม